What you know about rolling down in the rolling in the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 
โอ้แรงอยู่ดิออกตัวแบบสบายๆเลย อืมเฟืองท้ายเป็นของมิตซูนะครับ ไป โอ้ โอ้เจอรถแรงครับผม NISSAN NISSAN HO เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เกียร์อีตันครับคันนี้ สุดจัดเทอร์โบ แหม เจอรถแรงอีกคันครับผมวันนี้ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ฟีล์มสายจกแม็คโครซิ่งนะครับ วันนี้ก็พามาชมงานตักดินใส่ดัมเหมือนเดิมนะครับผม อยู่กับเจ้าซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ขีดเก้านะครับ เป็นตัวรุ่นเก้าครับท่านผู้ชม ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์มสายจกแม็คโครซิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับผม บรรยากาศก็ท้องฟ้าครึ้มๆครับท่านผู้ชมวันนี้ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกถล่มมา มาวันนี้ก็ท้องฟ้าเปิดเริ่มมีแสงแดดเล็กน้อยนะครับ อืม ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เอาเต็มแล้วครับผมแม่จัดหนักเลยเที่ยวนี้ โอ้ อ๋อดูพลังของเกียร์อีตันนะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเทอร์โบ โอ้สุดจัดสุดจัดคันนี้ แรงเหลือๆครับ งานตักดินข้างถนนนะครับผมเพราะว่าดินตรงนี้นี่ เขาเอามากองไว้นะครับ ทีนี้ก็ใช้รถดั้มมาตักออกอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้สลักเจ้าซานี่นี่รวมแรงมากครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ซีลกระบอกบุ้งกี่ก็รั่วแรงนะ ซานี่คันนี้ อ่ะมาชมกันอีกคันครับผม หน้ายาว คุณปู โอ้คันนี้นี่ระบบเบรกทิฟฟี่แล้วนะครับท่านผู้ชม ระบบเบรกทิฟฟี่พวงมาลัย power โอ้ยัดเครื่องอะไรเนาะนี่คุณปูนี่ อ่ะเต็มนะครับ โอ้แรงอยู่ดิออกตัวแบบสบายๆเลย อืมเฟืองท้ายเป็นของมิตซูนะครับ อ๋อผ่านตรงนี้ได้ก็สุดจัดแล้วครับนี่ อยู่ติดกับถนนสี่เลนนะครับผมถนนมิตรภาพ อุดรขอนแก่นนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของตำบลโนนสูงนะครับ กำลังก่อสร้างหน้าค่ายทหารเลย เอามาชมกันอีกคันครับผม ฮีโน่สิงห์ไฮเทค สมอเงินนะครับคันนี้ หจก.พรประเสริฐ ขับโดยป้าเมครับ <laughs> ไปครับผม แถมบ่ เอามีแถมเล็กน้อย <laughs> เออ ไป โอ้ ป้ารถคันนี้คือแข็งดีแล้ววะ ป้าใส่หลายๆนี่แหนบยังบ่นั่นได้ไหมป้าแข็งแข็งแข็งรถคันนี้ อ่ะมาชมรถสิบล้อครับท่านผู้ชม แหมมีพี่ใหญ่ด้วยครับ น่าจะเป็นรถบริษัท เลยคันนี้ สิบล้อดำกระบะต่ำนะครับนี่ สองราว มีไม้ระแนงสองไม้นะครับ โอ้วิกเตอร์ครับผม ฮีโน่วิกเตอร์ ว้า <laughs> เอาโอ้ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับรถสิบล้อนี่ นิ่มๆสบายๆครับสิบล้อ ยิงดิฟล็อกสองเพาออกบ่อเลย อ่ะเที่ยวต่อไปครับผม Isuzu Deca หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้านะครับรถเสียแขกครับท่านผู้ชม คันนี้นี่ช่วงกระบะช่วงล้อยาวนะครับ โอ้กลับรถแบบนี้เลย <laughs> อืม ยังไงปลาไหลบ่ ปลาไหลต้น ปลาไหลปลาไหล ปลาไหลครับปลาไหล เอาวะมีถุงอ่ะปลาไหล ปลาไหล เอาแม่ เอาแม่ อ่ะโอเคครับผมส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับรถแมคโครซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี รุ่นเก้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์มสายจกแมคโครซิ่งด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ